ประพฤติปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งชรามรณะนะเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งชาติเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งภพก็ไล่สายปฏิจจะขึ้นไปบุคคลที่ทำอย่างนี้ก็ชื่อว่าประพฤติธรรมสมควรแก่ทมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ จริงๆทุกทุกขณะเนี่ยเราจะยืนเดินนั่งนอนก็ตามเราก็ให้มีการนะปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่ายใครกำหนัดดับไม่เหลือนะแห่งภพชาติชรามรณะเนี่ยอยู่เรอยๆอ,อย่างเมื่อกี้เรานั่งนั่งเพื่อละความเพลินนะนะไม่ให้จิตเนี่ยผูกกับอารมณ์ไป จิตผูกกับอารมณ์ก็คือตัวชาติาจิตไปรับรู้อารมณ์ก็คือพบที่พระศาสดาบอกว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันที่เป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบุญได้วิญญาณเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปส่องเสพนะก็ถึงความเจริญงอกงามไปบุญได้วิญญาณเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้นะสังขารดนะังนั้นขันห้าเนี่ยอาศัยวิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยในรูปบ้างในเวทนาบ้างในสัญญาบ้างในสังขารบ้างไปดูที่ พระองค์ตรัสว่าอินทรีย์พานาชั้นเลิศเนี่ยอารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่พิกุนั้นดับไปได้เร็วดุจการกระพิปตาของคนปกติเราก็อยู่กับลมหายใจใช่ไหมแล้วอารมณ์เนอารมณะเนี่ยอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยก็เกิดขึ้น เบนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างแต่สิ่งเหล่านี้ก็ดับไปได้เร็วะเพอันะอารมณ์ที่เกิดขึ้นมามีทั้งพอใจและไม่พอใจอารมณ์อันเป็นที่น่าชอบใจไม่เป็นที่น่าชอบใจนะอันบังเกิดขึ้นแล้วนะเดิมเราตั้งอยู่ตรงนี้แต่มันไปเกิดขึ้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อีกสามทีนะ่ซึ่งมีทั้งชอบใจและไม่น่าชอบใจ แต่มันก็ดับไปได้เร็วดุดกลางกลับพิตาของคนอุเบกขาก็ยังคงเหลืออยู่นะันการตั้งอยู่กับลมหายใจเฉยๆนะตรงนี้ก็เป็นอุเบกขาเฉยๆ,ๆนะไม่ได้ยินดียินร้ายไม่ได้พอใจไม่พอใจอะไรนะเราก็ตั้งอยู่เฉยๆตรงนีนะ้ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสตินะ เกิดขึ้นมาอีกแล้วก็ดับไปได้เร็วดุกระพิบตาเกิดมาอีกปุ๊บกระพิบตาเกิดมาปุ๊บกระพิบตากลับมาก็จริงๆก็ทําแค่นี้ก็ได้เนะวลามันไปตั้งอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์นั้นก็เป็นภพก็ผูกไว้สักพักหนึ่งก็เป็นชาติเอากลับมาชาติก็ดับชาติดับภพบก็ดับกลับไปกลับมาอย่างนี้ ขณะที่เพลินเห็นเกิดละความเพลินเห็นดับเห็นนะพอเพลินปุ๊บเห็นอารมณ์เกิดขึ้นพอละความเพลินปุ๊บเห็นอารมณ์ดับไปอุเบกายังคงเลยอ,อยู่นะจิตก็ตั้งอยู่ให้เหลือพบน้อยที่สุดเดี๋ยวพบเดียว,เด,ยวเดียวกบบนี้นี่เวลาไปมันก็ไม่ได้วิ่งไปละ มันก็อาศัยดับที่เคยรู้ตรงนี้ดับแล้วก็จะไปรู้ตัวใหม่การไปรู้ตัวใหม่วิญญาณจะไปตั้งที่ใหม่ก็เหมือนแสงส่องไปหาชากก็ยึดตั้งแต่มโนแล้วก็เป็นวิญญาณไปสัมผัสกับธรมังเกิดวิญญาณรู้แจ้งพอรู้แจ้งปุ๊บผูกกับอารมณ์ ที่สุดก็ดับนะดับก็อยู่ที่ว่าจะเอากลับมาตรงนี้หรือไปต่อนะไปต่อก็ไปเปลี่นต่อลืมเสาเขื่อนเสาหลักถ้ากลับมาก็กลับมาอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักก็อนยะู่ตรงไหนที่มันถูกต้องตรงนี้ถูกต้องตรงนี้ไม่เอานะก็รีบละไป ละให้เร็วนะันที่ตั้งของวิญญาณสีธาตุก็กมีแค่นี้เป็นที่ตั้งของวิญญาณวิญญาณทิฏฐิดังนั้นมันไปตั้งที่ไหนเราก็รีบทิง้งกลับมาตั้งไว้ที่เดียวแต่ถ้าโยมอยู่กับสัญญาที่เป็น ปฐมฌานทุติยฌา,ตตยา,ตานตะติยฌานจตุฌานถ้าจะโยมก็ตั้งอยู่ในสัญญาประเภทหนึ่งสัญญาอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสัญญาอย่างหนึ่งดับไปเวลาเข้าสมาธิในระดับปฐมฌานทุติยฌา,ตานตะติยฌานหรือพออระองค์ก็ตัดเป็นสองนัยยะว่าอีกนัยยะหนึ่งก็คือกายะกะตาสตินะันถ้าไปอยู่ในมุมของ สัญญาถ้าหลุดจากนั้นไปก็ทิ้งแล้วก็กลับมาที่เดิมหนะลักการก็เป็นเช่นนี้อันนี้ก็ปฏิบัติเพื่อความเบื่อในชาติเบื่อในภพนะอันนี้ก็ปฏิบัติท,ทาสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่อีกเหมือนกันนะมันก็มารวมที่อนาปานสติหรือกจยกาตาสติถ้าเรา สรุปการประพฤติปฏิบัติไดนะ้ก็จะเห็นว่าไม่ได้ซับซ้อนอะไรแล้วก็เพียรพอเราเพียรให้วิญญาณมาตั้งอยู่ตรงนี้มาตั้งอยู่ที่กายซึ่งลมหายใจเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเราจะตั้งอยู่ที่ลมหายใจหรือว่านั่งรู้ว่านั่ง ซึ่งตรงนี้เป็นกายานุปัสนาสติปฐานหรือเป็นกายคตาสติหรือเป็นอานาปานาสติอันเดียวกันหมดถูกต้องไหมและสติปทานสีคือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงถูกต้องไหมถ้าเราอยู่อย่างนี้นะโดยที่ไม่หลุดออกไปที่อื่นก็คือตรงเราก็มีวิญญาณที่รับรู้กุศลอยู่ทุกขณะถูกต้องไหม แล้วถ้าวิญญาณที่มันเกิดขึ้นมันก็ดับไปเป็นธรรมดาอย่างเนี้ยแต่มันก็กลับมาเกิดที่นี่อีกเพราะเราพยายามที่จะไม่ลืมตรงนี้นะหรือหลุดไปแล้วไม่หลุดไปในอกุศลนะเพราะเราฝึกวิตกวิจารแต่กุศลอยู่เรื่อยๆเ,เราฝึกวิตกวิจารณ์แต่ <c oughs> อสุภะบ้างอาหารเป็นปฏิกูลบ้าง อริษฎสี่บ้างพิจารณาโดยความเป็นธาตุเป็นอายนะเป็นปฏิจจสมบาทบ้างแล้วเราก็กลับมานี่การหลุดไปของเราก็ยังหลุดไปในกุศลใช่ไหมหลุดไปในกุศลหลุดเปในวิตกวิจารณ์ที่พระศาสดาตรัสว่าเป็นส่วนประกอบแห่งวิชาเป็นมรรควิธีของพระศาสดาแล้วก็กลับมานี้ ความที่เราฝึกทิ้งอกุศลทั้งด้านกายวาจาใจาอยู่เรื่อยๆก็ทำให้จิตเราเนี่ยถึงแม้จะเกิดดับแต่ก็ไม่ไม่วนไปในไม่เข้าไปสัมผัสอกุศลและถ้าอากุศลเนี่ยไม่ถูกเข้าไปสัมผัสโดยแม้เท่าปลายขนทรายย่มมีสิทธิ์ปรินิพานนะคูเจ้าบอกคนคนนี้จะ,ปะเปรินิพานเห็นนะ,ะในทิฏฐธรรมเนี่ย นั้นหน้าที่ของเราทำอะไรเราต้องทำความเพียรให้จิตอยู่ตรงนี้หรือถ้าหลุดก็ต้องหลุดไปในกุศลอย่าหลุดไปในอ,อกุศลอกุศลโยมก็ตั้งมาตรฐานไว้ก่อนอกุศลกรรมมบสิบต้องไม่แวะเข้าไปหาเป็นอารมณ์ที่ต้องไม่แวะเข้าไปหาไปหาปุ๊บนี่ก็ต้องใช้ฉันทะวายามะอุตสาหะอุโสหีปฏิวานีสติสัมปัญญะอย่างแรงกล้านะเพื่อที่จะดับ I'll omnansee Augustine.